มาต่อกันเลยนะคะที่ใบความรู้ที่ สองจุดสี่ เรื่องอัตราส่วนที่เท่ากัน อ่า มาดูกันเลยว่า นี่เด็กผู้หญิงสีชมพูคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ บอกว่าแม่ให้ปุ้มปุ้ยไปซื้อส้มจากตลาดนัดข้างบ้าน ปุ้มปุ้ยซื้อมาซื้อส้มมาเนี่ยกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท หมายความว่าไงจากข้อความดังกล่าวสามารถนำมาเขียนให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนได้ไงคะ ซื้อส้ม หนึ่งกิโล ราคา ยี่สิบห้า บาท อ่า แล้วถ้าเราซื้อหลายๆกิโลล่ะ ราคาจะเป็นเท่าไหร่ อ่า มาดูที่ตารางกันค่ะ จากส้ม หนึ่งกิโล ราคา ยี่สิบห้า บาท ถ้าส้ม สองกิโล ราคากี่บาท ก็เป็น ห้าสิบ บาท สามกิโลล่ะคะ เท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น เจ็ดสิบห้า บาท มันก็เกิดจากเอา สาม ไปคูณ ยี่สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า แล้วถ้าส้มเป็น สี่กิโล ก็เอา ยี่สิบห้า ไปคูณ สี่ เป็น หนึ่งร้อย แล้วถ้า ห้ากิโลล่ะ ห้ากิโลก็คือเอา ห้า คูณ ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท อ่า จากตารางสามารถเขียนอัตราส่วนของจำนวนส้มเป็นกิโลต่อราคาที่เป็นบาทได้ดังนี้ ก็จะกลายเป็น หนึ่งต่อยี่สิบห้า หรือ สองต่อห้าสิบ หรือ สามต่อเจ็ดสิบห้า หรือ สี่ต่อหนึ่งร้อย และสุดท้าย ห้า ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนั่นก็คือ ห้าส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัดทอนกันได้เท่าไหร่เอ่ย แม่อะไร ห้าอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ห้า ยี่สิบห้า เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นมันก็คือเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้า หรือ หนึ่งต่อยี่สิบห้า เป็นไง ตัวสุดท้ายและตัวเลข ตัวแรก อัตราส่วนเป็นไงคะ เท่ากันไหม เท่ากัน อืม นี่แหละถึงจะเรียกว่าอัตราส่วนที่เท่ากัน เขาก็เอามาเขียนได้ดังนี้ อืม หน้าถัดไปเลยนะคะนักเรียน อ่า มาดูที่ตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่งเขาพูดถึงเรื่องอะไร เขาพูดถึง พูดถึงเรื่องอะไรคะ อ่านโจทย์หรือยัง เขาพูดถึงมีลูกอมอยู่สามเม็ด ราคาสองบาท เป็นยังไง ลูกอมสองเม็ด ราคาสองบาท ดูในตาราง แล้วต่อไปลูกอมหกเม็ด ราคาสี่บาท และช่องตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่คะ ช่องต่อมา เป็น เป็นกี่เม็ด ถึงจะได้ราคาหกบาท ก็เป็น เก้าเม็ด ต่อมาอ่ะจากหกเนี่ยหก หกเนี่ย จากสามมาหกก็เกิดจากสามคูณสองเป็นหกช่องนี้ก็จะเป็นสามคูณสามเป็นเก้า สามคูณสองเป็นหก แล้วช่องที่สี่ล่ะคะก็กลายเป็นสามคูณสี่เป็นสิบสอง สองคูณสี่เป็นแปดและสุดท้ายอะไรคูณกันคะ ห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสองมีค่าเป็นสิบอ่าแล้วก็จะเอามาเขียนให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนได้เป็น เก้าต่อ หก หรือ สิบสองต่ออะไรคะ ต่อแปด หรือ สิบห้า ต่อสิบ นั่นคืออัตราส่วนเหล่านี้ บรรทัดต่อมาอัตราส่วนเหล่านี้เป็นอัตราส่วนที่เท่ากันซึ่งเขียนได้ดังนี้ ก็เหมือนเดิมเลยจากสามต่อสองเท่ากับหกต่อสี่เท่ากับเก้าต่อหกเท่ากับ สิบสองต่อแปดและสุดท้ายเท่ากับสิบห้าต่อสิบแล้วก็มาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้เป็น เก้าส่วนหก เท่ากับสิบสองส่วน แปดและ สิบห้าส่วนสิบ มาดูกันซิสิบห้าส่วนสิบทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้อะไรคะ ใช้แม่อะไร แม่อะไรเอ่ยแม่อะไรเอ่ยเราเริ่มต้นจากเลขอะไร เราเริ่มต้นจากสามนะคะก็ใช้แม่สาม สามแล้วได้สิบห้า ไม่ใช่สิเอาใหม่ขออภัยค่ะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็จะกลายเป็นสามส่วนสองอ่ะใช้แม่ห้า นั่นเอง เห็นไหมตรงกันไหม ตรงกัน ตัวอย่างที่หนึ่งผ่านนะคะ ต่อไปมาตัวอย่างที่สอง อ่ะเขาพูด ถึงเงาะกันบ้าง เงาะสองกิโลกรัมราคายี่สิบห้าบาท แล้วถ้าเป็น ดูในตารางนะคะดูในตาราง หกกิโลกรัมเป็นเจ็ดสิบห้าบาท มัน มีความสัมพันธ์เป็นยังไง มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง เป็นเท่าไหร่คะ จากสองมาหกเนี่ยมันก็เกิดจากสองคูณกับสามตรงนี้ก็ มาจากยี่สิบห้าคูณสามเป็นเจ็ดสิบห้า อ่าแล้วช่องที่สามล่ะสิบสอง สิบสองก็เกิดจาก สามคูณ พูดผิดสองคูณหกเป็นสิบสองก็เอายี่สิบห้าคูณหกมีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ใครตอบครูได้บ้าง อ่าก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบช่องที่สี่ ยี่สิบ ยี่สิบ เกิดจากอะไร เกิดจาก สองคูณสิบ ดังนั้นข้างล่างตอบเลย เป็น สองร้อยห้าสิบ นั่นก็คือ ยี่สิบห้า คูณ สิบ นั่นเอง ไปไง อ่ะ สุดท้ายแล้ว หกสิบสี่ หกสิบสี่ เกิดจากอะไร เกิดจาก สอง คือคูณด้วย สามสิบสอง ข้างล่างตอบเท่าไหร่คะ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้า คูณ สามสิบสอง มีค่าเป็น แปดร้อย อ่ะ แล้วก็มาเขียนเป็นอัตราส่วนก็จะได้เป็น สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ เท่าไหร่ ยี่สิบ ต่อ สองร้อยห้าสิบ หรือ หกสิบสี่ ต่อ แปดร้อย นั่นเอง อ่ะ แล้วก็เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน แล้วก็เขียนเหมือนเดิมเลย สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยี่สิบ ต่อ สองร้อยห้าสิบ และ หกสิบสี่ ต่อ แปดร้อย เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ ยี่สิบ ส่วน สองร้อยห้าสิบ และ หกสิบสี่ ส่วน แปดร้อย อืม พอได้ไหมจากตัวอย่างที่หนึ่ง แล้วก็ตัวอย่างที่สอง ในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากัน อ่ะ เปิดไปหน้าถัดไปค่ะ มา หน้านี้ เขาบอกว่าการหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้ อ่ะ คล้ายกับตัวอย่างนี้เลย อืม ดูนะ เขาพูดถึงเรื่องไข่ไก่ ไข่ไก่สองฟองราคาห้าบาท สี่ฟองราคาสิบบาท เป็นยังไง มันเพิ่มไปเท่าไหร่คะ ก็เพิ่มไปทีละสอง สองเท่าก็คือ สองคูณสองเป็น สี่ แล้วก็ห้าคูณสองเป็น สิบ อ่า แล้วมาช่องที่สามล่ะ ไข่ไก่ราคา ไข่ไก่หกฟองราคาสิบห้าบาท ก็เอาสามไปคูณ ช่องนี้ต่อมาก็เอาสี่ไปคูณ และช่องสุดท้ายก็เป็นเอาห้าไปคูณเข้า อืม ก็จะเขียนเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เหมือนกับวิธีทำที่ผ่านมา อ่า เรามาสังเกตตรงนี้ซิว่า ช่องนี้ ติ๊ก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  เขาบอกว่าอะไรคะ อ่า นักเรียนอ่านดู อ่าน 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 คูณแต่ละจำนวนในอัตราส่วนด้วยจำนวนเดียวกัน หมายความว่าไง เริ่มต้นเขาเอา สอง ขออภัย ขออภัยค่ะ เขาเอา เขานำ สองส่วนห้า ไปคูณเศษและส่วนด้วยตัวเลขเท่าไหร่ บรรทัดแรก เขาไปคูณด้วย สอง อ่า ก็จะกลายเป็น สี่ส่วนสิบ คูณด้วย สาม คูณด้วย สี่ และคูณด้วย ห้า ดังที่เราเห็นนี้ อันนี้คือเป็นการคูณ แล้วถ้าเป็นการหารล่ะคะ บอกว่าหารแต่ละจำนวนในอัตราส่วนด้วยจำนวนเดียวกัน เขาหารไปเท่าไหร่ จาก สี่ส่วนสิบ นำมาหาร สอง ทั้งเศษและส่วน เท่ากับ สองส่วนห้า อ่ะ ตรงนี้หารด้วย สาม หกหารสาม มีค่าเป็นเท่าไหร่ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หกหารสาม มีค่าเป็น สอง อันนี้ครูเขียนอะไรมาเนี่ย และ สิบห้า หารสาม มีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็น ห้า อ่ะ ตรงนี้แก้ไขเป็น สองส่วนห้า นะคะ อืม มาต่อ แปดส่วนยี่สิบ หารสี่ ทั้งเศษและส่วน ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่คะ ผลลัพธ์ได้เป็น สองส่วนห้า และสุดท้ายก็ สิบส่วนยี่สิบห้า เอา ห้า มาหาร ก็จะได้เป็น สองส่วนห้า เห็นไหมว่าเท่ากันหมดเลย เนี่ย เรียกว่าอัตราส่วนที่เท่ากัน อ่ะ เรามาดูเพิ่มเติมค่ะ เพิ่มเติมนะ ดูกัน การทำอัตราส่วนให้เท่ากับอัตราส่วนที่กำหนดให้เบื้องต้น เป็นไปตามหลักการของอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนที่เท่ากัน งงไหม งงไหม อ่ะ มาดูหลักที่หนึ่ง หลักการคูณ เมื่อคูณแต่ละจำนวนในอัตราส่วนใดด้วยจำนวนเดียวกัน โดยที่จำนวนนั้นไม่เท่ากับศูนย์ จะได้อัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนเดิม อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิม อ่ะ แล้วถ้าหลักการหารล่ะคะ เมื่อหารแต่ละจำนวนในอัตราส่วนใดด้วยจำนวนเดียวกัน โดยที่จำนวนนั้นไม่เท่ากับศูนย์ ก็จะได้อัตราส่วนใหม่ที่เท่ากับอัตราส่วนเดิม อืม อ่ะ ก็จะให้พวกเราไปศึกษาเพิ่มเติม ตัวอย่างที่ สอง แล้วก็ สาม และ สี่ และ ห้า ลองศึกษาดูนะคะว่าเป็นยังไง จากโดยใช้หลักการคูณแล้วก็หลักการหาร อ่ะ มาถึงหน้าที่ของเราแล้ว <laughs> มาถึงหน้าที่ของเราแล้วนั่นก็คือแบบฝึกทักษะที่ สองจุดสี่ อัตราส่วนที่เท่า